สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลย
สวัสดีครับ พี่หนูหนึ่งนะครับ จากทีม ไอ เอส ยู Point ก็ขอขอบคุณด้วยกับ สามพันสองร้อยแปดสิบสอง เสียงที่เลือกตั้งพี่หนูหนึ่งมา รับรองปีนี้พี่หนูหนึ่งจะจัดกิจกรรมเลิศๆให้ทุกคนได้แซ่บ ให้รู้เรื่องกันไปเลยว่ามันนี่คือมหาวิทยาลัยรังสิตที่แซ่บเรื่องกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาการจิตอาสาทุกอย่าง เราจะจัดเต็มให้รู้กันไปเลย อย่าให้อายขายขี้หน้าเขา รับรองเด็ด รู้เรื่อง ปีหน้าอยากเป็นอีกปีหนึ่ง จะได้เป็นสองสมัยซ้อน ยังไงก็ขอขอบคุณ สิบเจ็ด คณะที่เลือกเราอย่างเป็นทางการ แต่อีกที่เหลืออาจจะไม่ได้เลือกเราเป็นทางการ แต่เราก็แฮปปี้ หวังว่าทุกคนจะรอคอยกิจกรรมดีๆของเรา รับรองเราจะทำให้ลืมเราไม่ได้เลยว่าเราคือใครมาจากไหน ยังไงก็ขอฝากทีม ไอ เอส ยู Point ด้วย ขอบคุณทุกคน
เอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆ